มาดูฟังนกเอี้ยงพูดกันนะครับ เดี๋ยวฟังสุดสวยนะ ดูลานบินนะครับ ลานบินก็กุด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 แล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆมันไม่พูด ไอ้ลานบินกับสุดสวย โอ้ น้องกุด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 แล้ว ก็กุดกุดกุดเนี่ย อะไร ผมสอนนะครับ ผมฝึกนะครับ กุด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  มีกุด กุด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  เนี่ยในน้อง โอ้ น่ารักจังเลย เอา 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 โอ้ย มึงกุดกุดแล้วเหรอ กุดกุดแล้วเหรอ กุดกุดแล้วเหรอ อะไร มึงจะปลูกฟักทองเหรอ เนี่ยกูเหนื่อยกับมึงแน่ เดี๋ยวกูจะล้างกรงให้มึงเนี่ย มึงเหนื่อย เหนื่อยมึงตัวเดียวเนี่ย มึงจิก น้องจิก คือจิกอาหาร จะกลืน พอจะกลืนอ่ะ อาหารมันตกพื้นนะครับ ตกพื้นแล้วก็เนี่ย บาง นี่เขาอิ่มอยู่นะ ถ้าเขาหิวนะครับ เขาจะเก็บกินอาหารใต้กรงหมดเลย บางทีเราไม่ต้องไปให้นะครับ เราไม่ต้องไปให้นะครับ โอ้ น้องกุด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  กุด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  กุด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  เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้ผมเข้าเวลาอาซานนะครับ ก็เลยต้องหยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำพิธีเดี๋ยวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุยกับนกเอี้ยงแป๊บนึงนะครับ ซึ่งนี่ครับ น้องก็กุดกุดแล้วนะครับ นี่ก็คือนกเอี้ยงหงอน หรือว่าภาษาใต้เขาจะเรียกนกเอี้ยงจุก น้องจะมีจุกนะครับ พันธุ์นกเอี้ยงมันมีประมาณ 9 ถึง 10 ชนิดนะ ที่ไม่รู้ที่ในไทยหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ซึ่งนกเอี้ยงหงอนนะครับ นกเอี้ยงจุกนะครับ หรือบางคนเขาเรียกว่านกเอี้ยงดำนะครับ ตัวมันดำนะครับ เอา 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 ซึ่งก็ไอ้นี่หาได้จากธรรมชาตินะครับ ไอ้นี่เป็นลูกนกหมดเลยนะครับ ลูกป้อนหมดเลยนะครับ นี่ก็คือลูกป้อนนะครับ ตั้งแต่สมัยขน น้องก็เลยคุ้นนะครับ สมัยขนเพิ่งงอก พ่อก็ป้อนนะครับ ซึ่งนกเอี้ยงหงอน นกเอี้ยงดำนะครับ เขาจะคือมีหงอนแบบทรงโมฮอคอ่ะ ใครรู้จักไหมทรงเดวิดเบ็คแฮมตัดเมื่อก่อนอะ สมัยฟุตบอลโลก 2002 นะครับ เดวิดเบ็คแฮมจะตัดทรงโมฮอค โมฮอคนะครับ ซึ่งมันจะเท่นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งเท่มาก ตอนที่น้องพูดอะ หงอนมันจะชี้ขึ้น แล้วมันแฉก มันเท่มาก เอากุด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  กุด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 อะไรนะครับ นี่ก็คือนกเอี้ยงหงอน นกเอี้ยงดำนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกนกเอี้ยงจุกนะครับ บางคนนะครับ นี่พันธุ์นกเอี้ยงหงอน แล้วมาดูนะครับ ผมไปศึกษามาแล้วนะครับ ตัวนี้ได้จากชุมพรหลังสวนนะครับ ซึ่งผมศึกษามาแล้วตัวนี้ เอ๊ะ มันนกเอี้ยงอะไรวะ ผมไปหา อ๋อ มันชื่อนกเอี้ยงควายนะครับ นกเอี้ยงควายนะครับ ซึ่งนกเอี้ยงควายสายพันธุ์นี้คุณดูลูกตานะครับ ลูกตาน้องจะสีเหลือง จะต่างกันนะครับ ต่างกันเห็นไหม นี่ลูกกระตาสีดำนะนี่คุ้นแล้วนะเมื่อก่อนวิ่งหนีแล้วเห็นไหม ลานบินลูกกระตาสีดำนะครับให้ดูนะครับ แล้วก็เขาจะมีหงอนนะครับคุณเห็นไหม มีหงอนขึ้นนิดเดียวหงอนขึ้นไม่เยอะนะครับนี่หงอนขึ้นนิดเดียวนะครับจะต่างจาก ไอเอี้ยงหงอนนี่มันจะหล่อมันเท่มากนะครับ โอ้กุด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 แล้วโอ้ โอ้มีเพื่อนแล้วเหรอตอนนี้มีเพื่อนกุดกุดแล้วใช่ไหม มีเพื่อนกุดกุดแล้วนี่ว่าเนี่ยน้องเห็นไหมพูดได้หลายคำแล้วนะพ่อบอกว่าพูดนะ นกเอี้ยงจะพูดก็ต่อเมื่อขนมันเริ่มไอ้หงอนมันเริ่มตั้งแล้วก็อีกหลังจากหงอนตั้งก็ประมาณ 2-3 เดือนมีความเป็นได้เพียงความเป็นได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับเรามาคุยถึงนกเอี้ยงควายนะครับ นกเอี้ยงควายนะครับ ซึ่งความสามารถในการพูดนะครับ เก่งผมบอกเลย เอากุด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  เอากุดกุดพอมีเพื่อนกุดกุดก็กุดกุดกันเลย ความสามารถในการพูดเก่งแต่ผมจะบอกให้ว่าเขาจะพูด ก็คือแล้วแต่อารมณ์นะครับ การจดจำดีมากนะครับผมบอกเลยเห็นแบบเนี้ยคือถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เห็นเรานะครับโอ้โหจะปล่อย skill เยอะมากเขาเลียนแบบเสียงนกได้เยอะมากนะครับนกเอี้ยงไอเอี้ยงควายเนี่ยครับ จดจำดีมาก เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมาซุ่มนะครับถ่ายให้ดูผมก็เคยซุ่มถ่ายให้แล้วนะครับนี่นกเอี้ยงควายนะครับสุดสวยนะผมตั้งชื่อนะครับตอนนั้นเราก็เถียงกันนะครับเถียงกับ เฮ้ยมันเป็นนกเอี้ยงแดงนกเอี้ยงสาลิกาผสมกับไอ้นกเอี้ยงหงอนมันผสม ถึงจะเป็นนกเอี้ยงนะครับ สายพันธุ์เดียวกันแต่มันผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ไง ผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ไงผมยกตัวอย่างนะครับเหมือน ปลาอะไรดีวะ ปลาช่อนปลาชะโดอ่ะมันก็คล้ายๆแบบเหมือนสเปชีส์เดียวกันนะครับแต่มันก็ผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ไง เราเถียงมันผสมไม่ได้นะครับแล้วตรงนี้เป็นนกเอี้ยงควายนะครับเดี๋ยวผมจะหา คลิปหรือหาภาพมาให้ดูนะครับนกเอี้ยงควายซึ่งน้อง ผมบอกเลยว่าความสามารถในการพูด คือไอ้นกอะไรที่ร้องก้องกังวานอ่ะมันเลียนแบบได้หมดเก่งมากนะครับแล้วพูด โอ้น้องกุดกุดกุดแล้วนะครับเริ่มที่จะพูดแล้วนะครับนั่นไอ้ลานบินลูกนกนะครับเป็นลูกนกหงอนเพิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ คือ เอ้ามีกุดกุดกุดอะไรอ่ะมันจะเลียนแบบเสียงพี่มันนะ มีความ มีความเป็นไปได้แผ่เมตตามันจะได้เนี่ยเดี๋ยวน้องมันก็พูดเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ผม ทำบัตรเบสทำบัตรว่าคือเขาได้ยินคนหน้าบ้านอ่ะบอกว่าจะไปทำบัตรอะไรสักอย่างแหละภาษาใต้นะไปทำบัตรดีว่าไปทำบัตร ประชาชนทำบัตรสุขภาพบัตรอะไรวะอนามัยอะไรที่อบต.อะไรไม่รู้ก็ไม่รู้นะมันแป๊บเดียวมันฟังมันจำนะมันพูดนะครับแล้วก็ที่ผมเห็นนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะผมมาจากกรุงเทพใหม่ๆนะครับ ผมเพิ่งเข้าวงการนกก็5 เดือนที่แล้วนะครับ ผม เออเนี่ยอย่าปากดีอย่าปากดีอย่าปากดีอย่าปากเนี่ย ได้ยินไหม <laughs> ใครว่าอย่าปากดีอย่าปากดีอย่าปากนะครับ ซึ่ง ผมให้อาหารแล้วก็แบบคือเราไม่ได้ฝึกให้น้องพูดนะครับ พูดว่าแดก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 แป๊บเดียวนะครับ มันจำนะครับ วันต่อมาปุ๊บแดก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 เอ้า เออ มันพูดได้นะครับ สุดสวยแดกแดกพอทีหลังแดกแดกบัง แดกแดกบังเลยแดกแดกบังแดกแดกบังขอแดกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คือไอ้นกเอี้ยงควายตัวนี้นะครับ ซึ่งน้องค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ น้องจะอึเป็นจุดๆนะครับ เนี่ยน้องจะอึจุดที่น้องยืนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมกับตรงนี้2จุดนะครับน้องจะอึแค่2จุดนะครับ จะแตกต่างจากเอี้ยงหงอนนะครับ เอี้ยงดำพวกเนี้ย มันอึได้ทุกอย่าง อึทั่วกรงเลยตีลังกาอึบ้างบินอึบ้างอะไรบ้างแต่นกเนี้ยโคตรสะอาดเลยนะครับ โคตรสะอาดแต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่งครับ นกเอี้ยงนะครับ อาบน้ำวันละ3ครั้ง 2-3 ครั้งนะครับ ทุกวัน เช้าเที่ยงบ่ายนะครับ เนี่ย เดี๋ยวถ้าผมให้น้ำอาบน้องก็อาบนะพูดอะไรวะพูดอะไรวะ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือสุดสวยคือนกเอี้ยงควายนะครับ สุดสวยคือนกเอี้ยงควายนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สามไม่กุ้มสามไม่กุ้ม เออนั่นเห็นไหม